สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนนะครับในการสร้างความสุขกับครอบครัวนะครับอยู่ด้วยกันกับครอบครัวแล้วก็เราเตรียมอาหารร่วมกันทานอาหารร่วมกันนี่คือความสุขของครอบครัวผมแนะนำให้ทุกบ้านนะครับลองทำดูนะครับทำอาหารอร่อยไม่อร่อยก็ลองทำดูนะครับมันจะสร้างมิตรภาพที่ดีแก่ครอบครัวเดี๋ยวมาลองดูกันมื้อนี้มื้อเล็กๆกับครอบครัวของเรานะครับดูภรรยาหวยไหม กินไม่ค่อยอยากกินชอบถ่ายรูปครับเดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้างครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับสำหรับครอบครัวเรานะครับก็คือการทานอาหารร่วมกันเป็นอาหารที่เราทำเองง่ายๆนะครับก็จะมีขนมปังปิ้งนะครับมีไส้กรอก มีผลไม้มีไข่ดาว นมนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงรสเล็กน้อยนะครับ และหลายบ้านลองทำดูนะครับลองทำดูอาจจะทำเลียนแบบชาวต่างชาติอาจจะเลียนแบบ ที่ไหนก็แล้วแต่ลองทำดูนะครับแล้วก็จัดสรรให้มันดูสวยงาม นะครับแล้วก็ลองดูซิว่าคนในครอบครัวของท่าน สนุกไหมมีความสุขไหมนะครับแต่ผมเชื่อมันว่านะครับ มันไม่อร่อยแต่ผมว่าความสุขมาแน่นอนครับ ขอบคุณครับที่ดูขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณครับที่รับชมช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ